แมวสมอเบิ่งแมวสมอ เอา
ผักขมปลาปลายกินนะ
เอาผักอะไรอ่ะ
ผักขม ไม่รู้อ่ะที่ป๊อปอายเขากินน่ะผักขม ก็นั่นแหละผัก
มาอะไรเย็บปุ๊กเย็บปุ๊ก
เอา FC เจ้าบ่
ก็ละ
ได้ก็ได้น้ำบักพร้าว
น้ำข้าว
เขาเจ้าลงเขาขึ้น บ่ได้เขาห้ามพยอมแพ้เขา
สิเฮ็ดไว้จัก10คลิป ค่อยทยอยทยอยทยอยลง
ทยอยลง
พี่เข้ม103ชิป
ว้าย มื้อวานนี่แพ้ยาไล่
เอาพระเอกคุณนี่
นี่แหละครับพระเอก เพิ่นถาม
นั่นล่ะพระเอกเจ้าหั่นล่ะ
เพิ่นถามพระเอกวันนี้คือรอแท้
แม่นพระเอก
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นขอเซลฟี่เพิ่นขอเซลฟี่
ก็เที่ยวฟรีนะปลุกลูกแน่
แต่เพิ่นพี่กับผัวเนี่ยเมื่อกี้
เออ
กับไผวะ
ผัวอยากกินปิ้งไก่
จุงพระ
อันคุณเมีย
ไปแล้วเด้ล่ะจุงกระจุงกระ
เมียอยากกินอะไรวะ
แม่กินปิ้งปลา
แม่นบอกอยากกินขวดหนูเนาะ
วาย
หนูอืด หนูอืด
จอจังไดนี่
เจาะแห้งๆอ้ายปัวอ๋อมันเอาลงเต๋อ โป๊ะนั่น
มึงไหนละบาดนี่
ยังจอหน้าข้าวกินมาได้ละติล่าสุด ไอ้ชินจังมันไปใส่ว่ามันรถตำมันแล้วติดสู ไม่พูดเลย
โอ้หลายจังหวัดครับเนี่ย
อันนี้ยโส
ครับ
อันนี้สารคาม อันนี้
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
แม่นร่วมๆกัน
เย็บปุ๊กเย็บ
อันอันพุ่น
ปุ๊ก
อันพุ่น อันพุ่นกาฬสินธุ์มาแล้วพุ่นน่ะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ใช่กาฬสินธุ์มาแล้ว
จะบอกนะว่าเสจึก
ได้บ่ค่อยจะก้อย
ฉันเห็นอยู่หันตัวหมองหนึ่ง สืบไปฟ้าสิซื้ออยู่
บ้านเดียวบักคำตั้นเนาะ คนเดียวกัน
ไปเราไปหาของกินอุ้ยอันนี้คือมี อันนี้ได้นี่ เจ้าของอันธุรกิจบรรอุตองอูตี
ธุรกิจบันเทิงศิลป์
แม่อันนั้นมีคนเอาไปฮ้อนๆนะ
ปิ้งตับอ่ะ อยากได้จัง
เนาะ
ของยี่จัง
ใช่
เอาอุ่นให้แน่
ต้องแม่ตองอูเลี้ยงวันนี้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ฝ้าวเอาโลดหยิบเอา จะได้อย่างฝ้าวหยิบ
กูบอกเมื่อร้านเลยกู
อยากกินอีน่า
แม่ถ่ายรูป
อยากกินหยังเรียกเอาเลยลูก
50 บาทค่ะ
นี่ เก็บเงินได้ไหมนี่นี่
บอเดี๋ยวเงินนะเอาตัวเรื่องเขาไว้เสีย
นะ
50 บาท
เออเออเออ
ขอบคุณพี่ตองอูนะคะ ที่เลี้ยง
ไปสิเลี้ยง
ปิ้งตับวันนี้นะคะ
บ้าสิกินเบิร์ดบ่นี่ขึ้นหลายซื้อหลาย
ฟักบัว ได้แต่ฟักบัวนี่นี่กับน้ำบักพร้าวเท่านั้นตัว
มากินอันนั้น
ฟักบัว
มากินตีนไก่นอนระวังเคลียร์เด้อ
บ่มีตีนไก่
เหรอนี่ยังโอ้
เมาใส่ตีนไก่อยู่ใส่อันนี้
ตาลายตับโอ้
ซีนปิ้ง
ห้าม
จ่ายเงินเขาเร็วๆ จะได้ไป
ไม่พี่ตองอูเลี้ยงไง
ไปสิเลี้ยงไป
เออ
เออ
โลด
เลี้ยงอะเนอะจักบาทอัน20
ไป จักบาทไปสิเลี้ยงให้รับคิดอันนี้
300
เออไป
แม่ คิดตังกับอันใหญ่เอื้อยนาโยดโยดอ้วนเอื้อยเสือสม
แม่จะบาท จริงเหรอจะไปเรียกตอนเนี้ย
<laughs> ก็สิบ่เลี้ยงกูหมองนี่ล่ะ
แม่จะบาทกับ50บาท80 80
ไปจางยางเร็วๆรถมันสิตำอ่ะนะอื้อ ไหวบ่บุกกูมื้อนี้
ขอบคุณพี่ตองอูนะคะที่เลี้ยง
บ่แล้วดอกตลาด
บังคับเลยบังคับ
พี่น้องตลาดบ้านเฮายามมื้อเช้าครับ อันนี้คือตลาดบ้านๆโดดเดี๋ยวบ่ได้ย่างตลาดเช้าจักเที่ย ปกติลงห้านแล้วก็จะ กลับบ้านเนาะกลับบ้านไปหานอน แม่เอาไปเฮ็ดหยังกิน <laughs> หนูก็สิมีเวลาหนูขับตลอด
ปลาสั่น ปิ่งปลาในรถบ่
ไม่ขับ หนูขับไปในรถเลยเด้นี่ ขับรถไปกรุงเทพต่อเด้นี่แม่ จังเสื่อนพวงมาลัยใส่รถนะ ซื้อพวงมาลัยเนี่ยใส่รถเนี่ยแล้ว
รถโทนสีแดง
ระวังรถมอไซค์ ซื้อพวงมาลัยใส่รถหน่อยเอาดาวเรืองนะ
ยังค่ะ ดาวเรื่อง5 บาทจ่้า
อันนี้ นี
อันนี้ว่าดีจ้า อันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้ 10 อันนี้ 10 จ้า
นั่นน่ะ เอาสองพวงหน่อยได้ไหม สองพวง
ห้า
เอาสองพวงให้หนูแน่มีเหรียญบ่
เอาแบบไหนคะ นี่
ดาวเรืองนั่นแหละ
10 บาท สองพวง
50 บาทนี่อยู่นี่มี10 บาทมีค่ะ
พวงละห้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไป ไหวรถไหวแม่ยานาง
ป้าคุณถูกข่อยขึ้นมาพูน่ะ ดีแท้
ผู้งามมาแม่
แม่เบิ่งมือ ช่วยในเบิ่งว่าบ่
โอ้ยแม่มาสวยๆกระท่านอยู่ แม่ข้าเฝ้ามาได้อยู่
5 บาทจ้า
เบิ่งนึกว่าได้เบิ่งนี่
มาอะไร
บ่ได้เบิ่งจังมาสมางาม
สามีพันไป
อย่าเบิ่งยามมื้อเช้าเนี่ยเบิ่งสิล่ะ
สามีที่ไป
บ่เป็นหยัง
อันนี้
บ่ได้เบิ่งบ่ขึ้นแจกคลิปเนี่ยก็แม่งก็ได้
มา เลอะเทอะ เอาแล้วยางแล้วนะก็ไม่ยางดอกบ่ต้องถามเพราะแม่นนอนล่ะบ่
มันเป็นเก่าตัวแล้วกินไก่หลาย
เอา คือบ่ซื้อไก่ไปให้ปลาฟูต้มนะ แล้วสิ ไก่ไปบ้านเมื่อกี้นี่เด้นี่เด้ เลยไปอีกซอยหนึ่งเออ
ไม่บอก
นี่ซ้ำคุณแม่เนี่ย ใกล้บ้านบ่จ้ะแม่
เอาไก่บ่บ้านนี่บ่
ไก่บ่บ้านบ่มีไก่บ่บ้านก็มีอยู่
เอานี่เอาเนี่ยเอาตัวนี้เนี่ย
เอาตัว
160
200
ไม่มาตัวใหญ่ไป200
เอาเท่าไหร่คน
เอา200ก็ได้เอา จะไปปลาปลูกโอ้ยเฮีย นี่มันหมานเนาะมื้อคืนเพิ่นหมานเด้เพิ่นก็เลยแบบจกนะตัวเดียวจ้าแม่
ตัวเดียวค่ะตัวละ100ว่ะแม่
<laughs>
บ่แถมบ่
แถมถุงราคา
แถมถุงให้มันถามปลาให้มันตัวหนึ่งไม่ไปปล่อย
โอเค
จัง อย่างดีๆเด้อรถเด้อรถ
เมาพี่น้องเมา
โอ้ยรถ ไปแล้ว กลับบ้าน อีตะเวนสิขึ้นแย้งตาก่อน ตลาดบ้านเฮาครับพี่น้องของกินบ้านๆนะครับ
ซื้อกล้วยไปให้ใคร
ของสิ่งพวกนี้เมืองนอกต้องการนะครับผมแต่ว่าเมืองนอก ไม่มีเมืองนอกมีขายแต่ว่าแพงนะฮะ ข้าวต้มมัดเหรอ ข้าวต้มมัดเป็นข้าวต้มหยังแม่ เออเอาต้มกล้วยเอา
เอารวมไหมคะแม่
จักบาทแม่ เออเอาให้แน่สองอัน นั่นแหละ ไป
ตอนนี้นะ อันนี้ค่าจ้างนี้ อันซาบะ เป็น
40ใส่น้ำกันล่ะแม่มาน้ำกัน พอผู้จ่ายงั้นกับผู้เดียวไหม พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นหมานบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยทุ่ม บ่หมาจะได้เบิ่งสภาพติล่ะคันมื้อใดมันหมาก็คือมันเปีย บ่หมาได้ดำเอาดำเอาว่าซั่นเนาะ ก็สิวินตัว
เดี๋ยวไปลงมาบอกมัน
โอ้ยเฮีย ครบบ่แม่ได้ครบบ่โอเคครับไปมา
แม่หนุ่ม
นี่อยู่บ้านอันบ้านไซมูลบ่ได้อยู่ไกลดอกบ้าน อยู่บ้านไซมูล ก็อยู่รู้จักบ้านไซมูลอยู่แม่นบ่ ไซมูลขายของนี่แหม จ้า เป็นคนบ้านไซมูล ตอนมื้อเช้าตลาดเช้านะฮะ น้องบีบี อะไรจ้ะแม่ ปีหน้าบอกเพิ่นจ้างอีกเด้อจั่งสิได้มา คันเพิ่นบ่ได้จ้างก็บ่ได้มา อยากให้มาอีกก็ต้องให้เพิ่นจ้าง น้องบีบีได้อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สารคามครับ
น้องบีบีเพชรบ้านแพงค่ะ
คนละ50 บาทนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาคือสิแจกทิป
เอาบ้านเจ้าของเนาะ
เจ้
บ้านเขาก็เป็นเจ้าค่ะจ้า
ก็เลยแจกทิป ก็ดีแท้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
คนละ 50 หรอ
ขอบคุณพี่ชินจังนะคะ
น่ารักที่สุดเลยต้องจูบไปเนี่ย
จุ๊บสิ
ไม่คนละ20 บาททอนมา80 บาท
ไม่เอา
ตกขี่สี่อีกซะ
บ๊ายบายค่ะ พอกันกทมจ้ะพี่น้องค่ะระวังรถชนนะ
จ้างรถเธอสิได้เคฟให้เขาเด้เบิ่ง เอ้า นางเอกพระเอกคู่นี่ยังบ่ทันหนีไปไสบ่จ้า
เรียกคนรถไป
อันนี้บักขามหวาน
เฮ็ดหยัง
อยากวะ
ข้าวหวานบ่ายข้าวเหรอ
ใช่กินไหม
ไม่เอาอ้วน
โอ้ยอยากซื้อกินแน่
อ่ะอ้ายก็ซื้อติล่ะ โอ๊ย มาศูนย์แท้ ผู้ใดติดพะนะซื้อให้กินแหน่พะนะคำนี้ข้อยควรจะเว้ากับเจ้ามากกว่าไอ้เข็มจะเลี้ยงข้อยแหน่สิว่าจั่งซี้
เอาแม่
ฮะ
เอาที่ละ
ไม่พี่เข็มซื้อเลยกินเลย
มันหน่วยใหญ่แหมมันหน่วยใหญ่เสียบๆให้
นั่นล่ะเอาก็เอาติล่ะ ข้าวเหนียวอยู่เฮากับวงเฮาก็มี
ว่าเดี๋ยวย่างเข้าไปข้างในก็จะ มันได้บ่มีหม่องถือแหม
สิได้หยัง
มันไม่มีที่เก็บ
พี่เก๋ว้าย
ตามกันเลยบัดนี้มาสาม
ตายแล้วร้อยช่อง
สี่ซองแห่กันบัดนี้มาเฮา
ไป
สินำหาพักอันนั้นก่อน
น้ำหาหยัง
พักไทย
หมอลำวงนี่บ่มีหยังมีแต่โทรศัพท์ถือกล้องยามมื้อเช้าแล่นตำกันเอาโลด มื้อเช้าก็ว่าแอนอรดีวัดศิวดลสุมกันอยู่กล้องก็ได้
เอาไปตำกับปลารถบ่
เอาบอ
ไหน
เอากำหนึ่งแม่สักบาท
อย่าบอกใส่แห้งเราแห้งหลาย ระวังรถนะข้างหลัง
กำหนึ่ง20 บาทใช่ไหมแม่
กับปูใช้ลงในเกียก
ฮะ
เขียด
โอ้เขียดว่ะ
เกียก
เขียดเขียดเขียดจะน่าหน่อย
นะยายเลี้ยงเอาบ่ยาย แค่เลี้ยงเอาบ่เกียกเนี่ย
เอาตัวไหนก็ได้อะ
ซื้อเพิ่นมาขาย
เอาเงี้ยวๆนี่
เอาฝักยาวถั่วฝักยาว
บอ
บ่แล่ๆได้ไหม
นี่พี่
มัดนี้มัดนี้
yes โอ้ย ถึงมาเดียวมันจะมันพักกันเลือก
จะแม่นเรียก จะแม่นเรียกหลาย
เดี๋ยวผมใส่ นอแม่ ที่เลือกนี่ยัง
จักบาทแม่
2 บาท
เออ
<laughs>
ติดต่อแล้วต่อแล้วขาด
สบายสบายนี่สักเหรียญ
จัง
เราสีดาเอาเรียกหน่อย
เออมันเมายายมันเมา
เจ้าแม่กูติด ตำลง
ว่าจะว่าเนี่ย
ถือมาเร็วๆ
แต่ว่าหมอลำมาแรกผมว่าเกิด
เป่าบักขามไม่เป่า
บ่แม่นแบบแม่ใหญ่เลาว่าคันคนตีกันกูสิแล่นบ่ทัน
นี่บักขามนี่มัน
โอ้ย
มักสลิงปิงก็มี
อย่าสะให้ข้อยอั่น
กินแล้วคิดแต่
ลีคูแหลกตูกแต่เช้าแล้ว
โอ้ยอยากกินมก
นี่ๆๆๆที่เด็ด ผักกะเดาใส่กับตำบักหุ่งนะเลิศ อีหลี
มันบ่มีหม้องเฮ็ดแม่คันอยู่เรือนเขาอยู่
เออ เอาอย่าว่า อีหลี กินผักกะเดาใส่ตำบักกะบักตำบักหุ่งมันแซ่บเด้อ เอามาเถอะแม่เป็นต่อท้ายรถเพิ่นเฮ็ดหยัง บาเฮาอีตะเวนแยงตาแล้วเราควรกลับแล้วล่ะ
ป้าค่ะพี่น้องนี่เฮาได้แล้วค่ะได้ก้อยหอยกับสับปะรดเนี่ย
อั่งเปาได้หยังฮู้บ่อั่งเปาได้ฝักบัว
ถ้าบ่รู้กินก็ตำบัก
ของโปรดฝักบัวฝักบัวของโปรด
แม่น ได้แล้วค่ะพี่น้องบัดนี้เฮาสิ
อุ๊ยจังนี่ไงอาหารแกะจาก เนี่ย
ลาบก้อยอ่อมหอยมีเบิดทุกอย่าง
อุ๊ยอยากกินอ่อมหอยอะ
อ่อมบักหอยไหมลาบหมู20 บาทครับ
เอาอ่อมหอยให้หน่อยหนึ่ง 20 จ้า
ถุงหนึ่งบ่ครับ ลาบเป็ดลาบไก่ก็มีอ่อมหอยก็มี
เอาละเอาอ่อมหอย20
อ่อมหอย20 บาท แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ เอาอะไรเพิ่มไหม
บ่ครับ มันหลายแล้ว
ที่ไหน
มันหลายบ่มีหยังนี้มีแต่แนวกินเล่น
หลายไสมีแต่บักฟักบัวกับบักหน้าบัก
เออ บ่อยู่กับ
จะเป็นล่ะ
พุ่นอยู่กับมันพุ่น
คือก็มัน
อืม จางขอไปซื้อหยัง
โอ้ยเต้นซ่า
ลูกหลานสิไปไสต่อล่ะลูก
ไปกรุงเทพจ้ะแม่
ตามไปกรุงเทพจ้าแม่ สวัสดีค่ะ
วานอะไรวานอะไร
กรุงเทพเด้
กสิกลุ่มดึงสวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุขุมสุขคนเนาะค่ะเนาะ หนูสวยบอ
สวย
สวย
ล่าสุดจุ่มแล้ว
พี่ชินเห็นไหมใครก็บอกว่าแต่หนูสวยมีพี่ชินคนเดียวนี่แหละ
ไปซื้อแนวกิน
จังไปซื้อบักฮุ่งซอยแม่ใหญ่จักหน่อยนั่นบักฮุ่งเหิม ไป เร็วๆเดี๋ยวให้เงินไปซื้อบักฮุ่งเหิม มะละกอเริ่มนั่นน่ะ เอาบักฮุ่ง เอาฮุ่งเหิม นี่เอาผัก ซื้อซอยแม่ใหญ่เฒ่าครับสิโตนเลาไปย่างกายมารอบหนึ่งแล้ว ไกล เร็วๆหยิบเอาอันนี้แม่เอานี่หน่วยหนึ่งบักฮุ่งเหิม
สองอันสักบาท
บ่เอาแต่เอาตัวเหิมเอาแต่ตัวเหิมครับ
เอาเบิดนี่ก็ได้ตัวมันเพิ่มเลย
บ่เอาแต่เฮิมน่ะแม่ไม่กิน
สองอันจักบาท
เบิดนี่บ่
แม่น
เอาแต่น้อยเฮิมมันแหละเอา
เบิดนี่
ไปรอด
เบิดนี่50 บาทจ้ะ
เอาเบอร์เนี่ยล่ะ
จ้าจ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
แล้ว
นี่ตะพวงงามเนาะ
จากเอานี่ผักนี่ซอยแม่ใส่แม่ใหญ่นำ
พักเมฆบ่
เออเอาซอยแม่ใหญ่แม่ขายใบอันนั้นเท่าใด
มัดละ5 บาท
เอา20
เอา20แม่
20
บอก
เป็นเท่าใดล่ะ
ประมาณก็จ้า นี่50 60 70 บาทจ้ะ
บ่ต้องทอนนะเอาอีก30ได้อันนี้ผักหยังครับนี่
นี่ผักกะแยงจ้ะ
เนี่ยครับ
เอาไปนำ
เอาถุงมาใส่แม่
เอา
เอาเส้นกันเอาเนี่ย
เอาตะไคร้น้ำมัดหนึ่งมัดจักบาท
มัดละ5
เอาตะไคร้5 บาทเอาไปใส่ต้มไก่
20
เอาให้พ่อลอยเอา
เอาให้มันพอร้อยหนึ่ง
มัดละ5 บาท
อ่า
เออ20 30 40ทอด30 บาท
บ่ทอน
เอาทำนี่ละ
เอาตะไคร้ออกเอาตะไคร้ออกอันหนึ่งพอแล้ว
พอดีพอดีจ้ะ
พอดีไปพอดีแล้วบ่ก็สิว่ามันหลายนะ
ใจไม่ไง30จ้ะ
โอเค
จ้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ไม่ใช่ขายหยังแน่
นี่ละ
มีแต่ผักไก่ย่างกับนี่บ่
กดพึ่งให้
ลืมมาคุงเด้อค่ะ
เอาให้เราสักหน่อย
เอาไปซื้อหมาก
ได้
เอาไปซื้อหมากเคี่ยว
เอาไปซื้อมาเด้อ
หนูให้น้ำใจ
งามๆสวย
เอาไปให้ยายซื้อหมาก ปะ
สิไปไสต่อบัด
อันนี้จะไปกรุงเทพครับ ใช่ นะครับ ตอนเช้านะครับ เราก็ได้นะครับ สิ่งดีๆอันที่ว่าซื้อมะละกอนี่กับตะไคร้กับผักกะแยงนี่ บ่ได้ว่าอยากซื้อเด้ครับ ผมอยากซื้อซอย อยากซื้อซอยแล้ว อยากซอยอุดหนุนผู้เฒ่าที่ตนมานั่งค่ะแต่สาวๆผมบ่มีผู้ใดซื้อซอยเลย ผมก็เลยที่ตนเพิ่นนะครับผมก็เลยอุดหนุนซอยยาย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปพ้อกัน อยู่บ้านไซมอนนะครับผม วันนี้เราก็ได้ของกินเยอะแยะเลยนะฮะวันนี้ ได้มอบความสุขได้อุดหนุน นะครับ คนไทยด้วยกันนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ฮะสวัสดีครับ